ถามเลยค่ะเมื่อวานหลายคนตกใจมากค่ะกับรูปที่โพสต์ลงไปค่ะ
ทำไมอะตกใจทำไมสวยขึ้นเหรอ
เขาบอกว่าแบบว่าเปลี่ยนไปเลย
<laughs> เขาบอกเป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะอ่ะเอาเอาตรงๆเขาบอกว่า ป่วยเป็นโรคร้ายหรือเปล่า
<laughs> แหมก็ถือว่าก็ถือว่าเป็น คือ คนเราอ่ะเวลาอ้วนขึ้นหรือเวลาผอมลงอ่ะอันนี้นิสัยธรรมชาติของคนเราก็คือมักจะมองเรื่องเมื่อมองมุมไม่ค่อยดีอ่ะก็จะบอกเขาว่าเขาป่วยเขาไม่สบายอันนี้เป็นเรื่องปกติ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนบอกว่าเราป่วยหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบเอ้ย ป่วยป่าวะเออเราก็ป่วยเว้ยเพราะว่าเราก็ไปหาหมอเพราะว่าหนึ่งคือสุขภาพ สุขภาพมันไม่ค่อยดีเพราะว่าตอนตอนแรกไม่เคยคิดว่าจะต้องไปหาหมอเพื่อเพื่อตรวจสุขภาพขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย วันนั้นคือ ขับรถอยู่แล้วมันมันแน่นหน้าอก มันมันวูบมันมันแบบขับรถต่อไม่ได้อ่ะคือต้องต้องประคองชีวิตตัวเองขับรถไปประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจำได้ว่าวิ่งจากหัวหินนะกลับมากรุงเทพ ขับรถแบบนี้มาตลอดเลยเพราะว่าอาการมันไม่ค่อยดี
อืม
พออาการไม่ค่อยดีปุ๊บ โทรมาหาน้องสาวก็เลยบอกว่าเฮ้ย ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย พาไปหาหมอหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย พอพอทำนัดหมอได้ก็อีกประมาณสักสามสี่วันก็ไปหาหมอก็เลยไปตรวจสุขภาพพอไปตรวจสุขภาพเสร็จก็ ทุกอย่างปกติหมดเลย แต่มีสองอันที่หมอหมอแบบตกใจมากเพราะเห็นรูปร่างเราก็คือคอเลสเตอรอลสูงมาก
อ่า
สูงแบบแตะไปเกือบสามร้อยเนี่ย
อืม
พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคอเลสเตอรอลพี่สามร้อยเยอะขนาดนี้ แล้วก็ไขมันเลวเนี่ย เกินค่ามาตรฐานมาอีกประมาณหนึ่งร้อย
อืม
นอกนั้นค่าตับค่าปอดค่าไตค่าน้ำตาล ปกติหมด มีสองอันเนี้ยที่ที่ที่มันผิดปกติ
อืม
หมอก็เลยบอกว่า ถามถามเราว่าเราเราเราใช้ชีวิตยังไงบ้างเราก็บอกว่าเราทำ ไอ เอฟ เราเราเราก็กินกินแค่วันละมื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเรากิน ไอ เอฟ มาเนี่ยเป็นปีแล้ว พอพอ ไอ เอฟ มาเป็นปีปุ๊บวิธีการกิน ไอ เอฟ ของเรามันอาจจะแบบ ผิดเพราะว่าเรากินทุกอย่างที่ขวางหน้าในหนึ่งวันต่อหนึ่งมื้อ
ค่ะ
แล้วเราก็กินบุฟเฟ่ทุกเกือบจะทุกวัน โดยคิดว่าโดยเข้าใจไปเองว่าการกินบุฟเฟ่เพื่อจะให้มันอิ่มมากๆเพื่อลากต่อไปอีกหนึ่งวันเพราะเราจะได้ไปกินมื้อพรุ่งนี้มื้อมะรืนนี้ได้แค่วันละหนึ่งมื้อ ทีนี้พอมันกิน ไอ เอฟ มาแบบนี้แล้วมัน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 อาจจะผิดวิธีมันก็สะสมในพวกไขมัน ทั้งหลายแหล่พวกแกงกะทิน้ำมันของทอดของอะไรเราก็กินสู้ตายหมด
อ่า
มันก็เลยสะสมมา ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไอ้สุขภาพเราไม่ดีแล้วเราต้องไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพ
อืม
หมอเขาก็เลยบอกว่า ต่อไปนี้เจ๊แหม่มจะต้อง ลดละเลิก อาหารที่มันมีไขมัน อิ่มตัว ไขมันเลวไขมันไม่ดี เพื่อไม่ให้ไปสร้างไขมันไปเกาะในผนังหลอดเลือด หัวใจ งี้เสร็จเราก็โอ้งานใหญ่เว้ยกู ปกติก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ก็ก็เลยอ่ะโอเค นั้นก็เลยขอคำแนะนำจากหมอว่าแล้วทำยังไง ก็เลยปรับพฤติกรรมการกินใหม่ กลับมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าขอเวลาสักสามเดือนหรือหกเดือน แล้วก็จะกลับไปเช็คอีกทีนึงว่า ว่าค่าทั้งหลายแหล่ที่มันผิดปกติขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเสร็จปรากฏว่าปรากฏว่า เอ่อ ตอนตอนนั้นอะตอนนั้นก็คิดอย่างเดียวว่า เฮ้ย เราไม่อยากมีอาการแบบนี้ว่ะ มัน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 ไม่สบายใจเลยอะเรารู้สึกไม่ดีมากๆพออาการมันปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกไม่ดีมากๆเลยอะ
อ่ะ
เราก็ต้องแบบจริงจังกับตัวเองละ
อืม
ก็เลยทำตามที่หมอบอก พอทำตามที่หมอบอกปุ๊บทีนี้เราก็ปรับพฤติกรรมใหม่หมดเลย สมมติวันนี้ไปหาหมอมาเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราเริ่มต้นอย่างเงี้ยเราก็เริ่มต้นมันพรุ่งนี้เลย โดยที่บอกกับตัวเองว่า อะไรที่ดีและมีประโยชน์เดี๋ยวนี้เราก็เสิร์ชหาข้อมูลได้จาก Google เรากิน อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ร่างกายไม่ต้องการไม่ต้องการที่จะใช้มันมันเป็นแค่รสอาหารที่ทำให้เราอร่อย
อืม
มันเป็นความอยากที่ทำให้เรากินมันไม่ได้เป็นเพราะมันไม่ได้เป็นความสิ่งที่เรากินเข้าไปด้วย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 มีประโยชน์
ค่ะ
เราก็ตัดความอยากทิ้ง
อืม
เอาที่มีประโยชน์กลับเข้ามา
ค่ะ
กลับเข้ามาใส่เข้ามา
อ่า
กินแบบเนี้ยอยู่ประมาณ เดือนหนึ่ง อาการที่มีตอนไปหาหมอมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ
สองเดือนมันก็ดีขึ้นไปอีก สามเดือนมันก็ดีขึ้นไปตามลำดับ
ค่ะ
น้ำหนักตัวมันก็ลดลงลดลงแล้วก็ลดลง
ค่ะ
จากการที่เราไม่เอาไขมันไม่ดีเข้าร่างกายเพื่อให้ร่างกายมันดึงเอาไขมันที่มันแบบมีอยู่เนี่ยไปใช้ แต่ไอ้ไขมันที่มันไปจุกหรือมันไปอยู่ตามเส้นเลือดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย
ค่ะ
แล้วภาพที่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 เราได้ยินในหูตลอดเวลาก็คือว่าหมอบอกว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติตามตามตามนี้ เราจะต้องกินยาเป็นกำมือแบบนี้ไปจนตายทุกวัน พี่ก็เลยปุ๊บสะอึกขึ้นมาอีกรอบละรอบหนึ่งแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
ต้องทำแล้วแหละ
บอกว่าพี่ก็เลยบอกฉันไม่อยากฉันฉันอยากมีชีวิตอยู่ไปยาวๆอ่ะ มันบอกกับตัวเองว่าฉันอยากมีสุขภาพดีอยากมีชีวิตไปยาวๆฉันอยากอยู่กับคนที่ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับแมวอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราต้องทำอะไรแล้วล่ะ ถ้าเราไม่ทำเราคงแย่ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ทำให้พี่กลับมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วมันทำให้ เราผอมลง
อืม อ่ะจริงๆพอน้ำหนักลดขนาดนี้มันรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่หายไปสิบห้าโลพี่
มันก็สบายตัวขึ้นถามว่าเอาเอาเอาจากรูปลักษณ์ที่เราเห็นน่ะเสื้อผ้ามันก็ มันจากเดิมที่เราเคยใส่ได้เมื่อก่อนตัวหน้าเราใหญ่ๆใช่ไหม ตัวเราจะใหญ่ๆตอนนี้มันเสื้อผ้ามันก็หลวมหมดเลย มันก็ตัวเล็กหมดเลยมันเราก็ใส่เสื้อผ้าได้สบายมากกางเกงก็หลวมอะไรเงี้ยพุงก็หาย หน้าก็หน้าก็ตอบลงไม่ต้องไปฉีดลดแฟตแบบแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างงี้ คือถามว่ามันดีไหมในมุมเราเราก็ว่ามันดีขึ้นนะในในแง่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ภายในเนี่ยเราก็แอบหวังว่ามันน่าจะดีเพราะว่าอาการที่มันเคยมีอยู่สำแดงออกมาเนี่ยมันหายไป
อืม อืม
มันก็คงดีขึ้นเพราะว่าเราก็ต้องออกกำลังกายเพิ่มเพื่อเพื่อให้ร่างกายมันเบิร์นดึงเอาไขมันที่มันไปอุดตามเส้นเลือดพวกนี้ออกออกไปให้ได้เราก็ต้องเราก็ต้องช่วยเขาอะเพราะว่าเขาช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วเราก็ไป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 เพิ่มภาระอีกมันก็กลายเป็นเรื่องลำบาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายช่วยอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่หมอนัดอีกประมาณสักเดือนเดือนหน้าเนี่ยต้องกลับไปเจาะตรวจไอ้ค่าที่มันเป็นแบบคอเลสเตอรอลกับไขมันไขมันเลวไขมันไม่ดี ดูซิว่ามันลดลงหรือเปล่า
ค่ะพอเราส่องกระจกรู้สึกไงบ้างว่าเพราะหน้าเราตัวเราคือตอบผอมไปหมดเลย
คือถามว่ารู้สึกยังไงบ้างเหรอมันชินกับตัวเองมั้งแต่ว่าเราอาจจะเห็นว่าอุ๊ยรูปร่างเรามันเล็กลง เจอที่บ้านที่บ้านก็บอกว่าเฮ้ยทำไมผอมลงแต่ก็เล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านก็จะรู้หมดว่า เออที่บ้านก็รู้ว่าเราต้องไปหาหมออะไรเงี้ยไปไปเช็คสุขภาพ เขาก็ผอมลงเขาบอกว่าเออมันผอมลงแล้วก็ต้องกลับมากินแต่เขาเขาให้เรากินแกงกะทิอย่างเงี้ยเราก็แบบ โอ้โหไม่เอาแล้วเรากลัวเราไม่อยากกินของพวกนี้เราคือคือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่ว่าถ้าเราเลือกได้มันมีมันมีของที่มันแทนที่กันได้เราก็ไปกินแบบอื่นแทนไงบ๊า
ค่ะ
นึกออกไหม
ก็คือ พอตอนนี้พอลดได้มันก็ต้องเลือกกินมากขึ้น
ใช่เราก็ เราก็จัดวาง manage ชีวิตตัวเองใหม่โดยการ set set ทุกอย่างใหม่หมดเลยจากแบบอ่ะสมมุติว่าเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่าจากนี้เราจะกินอะไรบ้างเราจะไม่กินอะไรบ้างอะไรที่ดีคือ ดีจริงไหมเราก็เสิร์ชหาข้อมูลอะไรที่มันไม่ดีมันไม่ดียังไงแล้วมันมีข้อดีหรือข้อเสีย มากน้อยขนาดไหนเราต้องเราต้องหาข้อมูลขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะยืนยันว่าลดความลดความอ้วนเพราะมีผลกับสุขภาพ
ใช่
อืม
ไม่อยากไม่อยากตายเพราะว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่อยากตายเพราะเป็นโรคเส้นเลือดหลอดเลือดตีบในในหัวใจอะไรเงี้ย
อืมอ่ะรู้สึกไงคนมองว่าเจ๊แหม่มคลั่งผอม
พี่ว่า ทำอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องปกติของคนยุคนี้อ่ะบหวาพี่พี่มองว่าใครเขาจะมองอะไรก็แล้วแต่คนยุคนี้เป็นอย่างนี้พี่พี่พี่มองแบบนี้คือทุกคนพยายามเป็นสมองก้อนที่สองให้กับคนอื่นเสมอ โดยที่เขาก็คิดไปในมุมของเขาอ่ะ เหมือนเรามันตัวเราคิดในในมุมของเราแบบนึงก็จะมีสมองก้อนที่สองคิดว่าเราเป็นนั่นเราเป็นนี่เราข้างผอมเราบลาบลาบลาก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่ไม่ได้โกรธเขาเลยนะหรือพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่า ก็มันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะคิดได้เพราะว่าเขาอยากเป็นสมองก้อนที่สองให้เราไง
ค่ะอย่างบางคนบอกว่าเจ๊แหม่มเป็นโรคร้ายรู้สึกไงบ้างคำนี้
<laughs> โรคหัวใจโรคร้ายเปล่าวะ
อ่ะก็ร้ายอยู่นะ
เออ แบบก็ ก็พี่ว่าถ้าเป็นถ้ามองว่าเป็นโรคร้ายเป็นโรคหัวใจถ้าเรารู้ตัวแล้วเรารีบปฏิบัติตัวเองใหม่ พี่ว่ามันก็ดีกับตัวเองป่ะ
อืม
ในในมุมพี่นะคือคือคือคนคนคนจะมองอย่างนี้ อ้วนก็มองว่าโรคร้าย ผอมก็มองว่าโรคร้าย แล้วแบบไหนล่ะถึงจะมองว่าไม่เป็นโรคร้ายอ่ะ
อืม
ก็ต้องถามกลับไปเหมือนนี้ถามกลับไปแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนสมมติว่าเราเห็นแม่เราผอมลงอย่างเงี้ยหรือเราเห็นพ่อเราอ้วนขึ้นน่ะ โดยผิดปกติไปเงี้ย สันนิษฐานของคุณก็ต้องมองทันทีว่าเป็นโรคร้ายหรือเปล่าซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นโรคร้ายเสมอไปก็ได้หรือมันอาจจะเป็นก็ได้สุดแล้วแต่
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่
นานาจิตตังเออ
ไม่มีใครรู้ดีเท่า ตัวเราเองอ่ะตัวเอง
อืมถือว่านานาจิตตัง
ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เขาเข้าใจได้เราเองเราเราเราเห็นดาราคนอื่นเขาผอมลงเรายังยังแอบคิดไป ว่าเฮ้ยทำทำไมเขาผอมลงวะเขาเป็นอะไรเปล่าวะ
อืม
แต่ท้ายสุดแล้ว ถ้าอย่างเราเนี่ย เรามีเรามีเราเขาเรียกอะไรอ่ะเราเรามีวิธีคิดเรามีมุมมองชีวิตเยอะเยอะขึ้นมาเรารู้ว่าเฮ้ย เขาผอมเขาอาจจะมาจากการที่เขาออกกำลังกายหรือเปล่า เขาผอมจะมาจากการที่เขาเปลี่ยนโภชนาการใหม่หรือเปล่า
อืม
หรือเขาผอมตรงที่เขาไม่สบายหรือเปล่ามันก็คิดได้มันก็ต้องดูเหตุผลอื่นประกอบเพราะฉะนั้นเราถึงไม่พยายามจะเป็นสมองก้อนที่สองเพื่อไปตัดสินชีวิตอีกคนหนึ่งไงสำหรับมุมพี่นะ
อืม ค่ะ
มุมพี่จะคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นก็นานาจิตตังก็ก็สุดแล้วแต่แต่ว่าเรารู้ว่าเราไม่สบายตรงที่หนึ่งคือเราไม่อยากตายเพราะว่าเป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อ กูเอาชีวิตกูตัวให้รอดเหมือนทุกวันนี้ที่ทุกคนก็ ทำยังไงให้หลุดเราไม่ไปติดเชื้อโควิดมามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากตายด้วยโรคหัวใจหรือเราไม่อยากเราไม่อยากตายด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบไขมันอุดตันเราก็ต้องกลับมาปรับพฤติกรรมการกินของเราใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นเราจะได้มีชีวิตยาวๆเราอยากมีชีวิตยาวๆไง
อืมพอตอนปรับปรับมาแล้วทุกอย่างมันโอเคขึ้นกับชีวิตเราเห็นได้ชัด
ดี ดีมากเลยครับอาการที่มีอาการเหนื่อยอาการแบบ อาการแบบแป๊บๆหรืออาการที่มันแบบแน่นหน้าอกหรือแบบอะไรมันหายไปหมดเลย
ค่ะ เป็นเพราะเป็นเพราะเออ
ก็ก็เลยคิดว่า
จริงๆมันเป็นเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ค่อยได้ออกสื่อด้วยไหมเลยคนเลย ตกใจ
อ่ามันอาจจะด้วยเวลาถ่ายรูปออกมาด้วยมุมมองมันอะไรหลายๆอย่างด้วยละมั้งตัวเองคือคือถามว่าไม่ได้ออกสื่อไหมคือ เราก็เล่นของเราปกติเราจะมีแฟนคลับเล่น Facebook ส่วนตัวของเราปกติเราก็เล่น ไอ จี ของเราปกติแต่ถามว่าเวลาออกสื่อไหมเราก็ออกออกสื่อในบางสื่อที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปออก แต่ถ้าแบบอันไหนที่เราเคยออกแล้วแล้วมันไปออกซ้ำๆอ่ะเราก็บางทีเราก็ไม่อยากไม่ไม่ค่อยอยากจะไปออกอะไรอย่างนี้คือคือมันเหมือนกับว่า เราอยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกบ้างเพราะเราทำมาหมดแล้วทั้งชีวิตไงเราก็อยากทำนู่นทำนี่บ้างแต่ถามว่าในในในโซเชียลมีเดียเราก็ยังเล่นปกติ
ค่ะ ค่ะ อ่ะฝากความด้วยหลายคนเป็นห่วงฝากบอกหลายแฟนๆหน่อยแล้วกันหลายคนเป็นห่วงตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ได้ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะฮะเพราะว่า เข้าใจเลยว่าแบบ เนาะก็เหมือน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 เวลาเราเห็นใครจากภาพแล้วเราก็เราก็แอบแอบแอบคิดถึงเรื่องเรื่องของเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาเป็นห่วงก็ก็ดีไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็ มัน มันก็ทำให้เรากลับมาดูแลตัวเองในแง่ของสุขภาพอ่ะเราเราเราเป็นคนที่อยู่กับอาการที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราหรอก เหมือนกับว่า ถ้าคุณเป็นเบาหวานแต่ถ้าเราซื้ออาหารไปให้คุณแบบ โดยที่ อุดมไปด้วยไขมันอุดมไปด้วยกะทิอุดมไปด้วยไข่แดงคอเลสเตอรอล ให้คุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณรักสุขภาพคุณจะกินไหมอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่ดีเข้าตัวเองถูกปะ
ค่ะ
เหมือนกันนะวันนี้มันไม่ต้องมีใครมาเลือกให้เราอ่ะแต่พอเรารู้ตัวเราว่าเราดูแลตัวเองได้เราต้องรีบจัดการตัวเองให้เร็วที่สุด
ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่เราเราเป็นคนมีวินัยในตัวเองสูงมากในการที่จัดการเรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้เราเราเราเหมือนหักดิบอ่ะ พอเราหักดิบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราเสพติดในการกินอาหารที่มันแบบดีอ่ะอาหารที่มันไม่ดีอ่ะเราตัดทิ้งเลยเราไม่คำนึงถึงเรื่องความอร่อยหรือความอยากของร่างกาย
อืม
อะไรที่มีประโยชน์เราจะเลือกเอาสิ่งนั้นแล้วเราก็เติมเข้าไปเติมเข้าไปเติมเข้าไปแบบเนี้ยเหมือนเราเติมโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะค่ะ
อืม มันเป็นข้อดีไหมเจ๊แหม่มพอตอนนี้เราค่อยอ้วนได้ปุ๊บหน้าเนอร์ก็ไม่ต้องฉีด
ใช่ ตอนนี้คลินิกปิดด้วย แล้วแล้วนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราหยุด กาแฟคาเฟอีน เดิมเราติดกาแฟมากเรากินกาแฟแทนน้ำเลยนะ สาเหตุก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเรากินน้ำอัดลมด้วย เรากินกาแฟแทนน้ำเลย เราไม่กินน้ำเปล่าเลยอะหวา แล้วแล้วพอเราเป็นอาการแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย บอกกับตัวเองว่าโหกูแย่แล้วว่ะกูต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นตัดแม่งให้หมดเลย คาเฟอีนเหรอโอเคทำให้หน้าแก่หน้าแก่ตอนนี้ฉีดโบท็อกไม่ได้ริ้วรอยมันมาเพราะว่าคาเฟอีนมันเป็นตัวทำให้เราแก่อยู่แล้วไงเราก็ตัดทิ้งออกหมด ชากาแฟน้ำตาล ของหวานตอนนี้แทบไม่แตะเลยเบเกอรี่นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องมาเจอกัน ไม่กินแล้วตอนนี้กินแต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวกินแต่แบบ ผักอย่างเดียวกินแต่ปลากินแต่อกไก่อะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็ไม่ไม่ใช้ในการทำกับข้าวเลย คือถ้าจะกินไขมันเอาไขมันเติมแล้วก็ไปกินไขมันจากถั่วไขมันจากอะโวคาโดไขมันจาก น้ำมันมะกอกไขมันจากน้ำสลัดที่ทำทำด้วยน้ำมันมะกอกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีสำหรับการใช้ชีวิตของตัวเราเนาะพี่ว่า
ค่ะ จริงๆตอนนี้ ห้าสิบห้า กิโลพอหรือยังคะ
พอแล้ว มันมันมันเคยมันมันเคยมีช่วงหนึ่งเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วที่พี่ลดน้ำหนักด้วยการฝังเข็มการอดอาหารยุคนั้นมันมันมันยังไม่มีเรื่อง ไอ เอฟ เข้ามาตอนนั้นก็ห้าสิบห้ากิโล ตอนนู้นยี่สิบปีจากแปดสิบห้ากิโลนะเหลือห้าสิบห้ากิโล ผอมมากแต่อันนั้นอะผอมผอมโทรมเพราะว่าเพราะว่าเราเราเรา เราไม่กินอะไรเลยไงเราเล่นอดอาหารอย่างเดียวแต่อันนี้เราไม่ได้อดแค่เราเลือก เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราดูแบบ ผอมลงจริงแต่ว่าผิวพรรณร่างกายเรามันก็แบบปกติเราออกกำลังมันก็ firm ขึ้นมันก็ไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ดำไม่อะไรอย่างเงี้ยจะมีดำก็ช่วงนี้ก็มัวแต่ไปบ้าซื้อต้นไม้ออกแดดทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ดำอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อ่า
มันก็เลย มันก็เลยสนุกอะกับการใช้ชีวิตแบบนี้ฮะ
อ่า ยืนยันอีกครั้งว่าผอมจริงแต่สุขภาพก็ดี
ก็ยืนยันว่ามันดีกับสุขภาพจริงๆพี่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งพูดตรงนี้เลยว่า ถ้าพี่อ้วนแล้วสุขภาพไม่ดี พี่ขอเลือกสุขภาพดีแบบที่พี่ผอมดีกว่า เพราะว่าพี่อยากมีชีวิตแบบสุขภาพดีต่อให้พี่ผอมแบบเนี้ยไปยาวๆมากกว่าการที่พี่อ้วนแล้วตอนแก่พี่ต้องไปนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ